สารงานด้วยกันแล้วกันจ้ะ ซุปเปอร์บิ๊กภูสิทธิ์มิวสิกออนทัวร์ จากสำนักงานหมายเลขที่204บ้านโคกนาสามตำบลโชคนาสามอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ บริหารงานโดยเสียใหญ่ใจดีเสียสันภูสิทธิ์มิวสิกหมายเลขโทรศัพท์ 0933908757 0933908757 รวมกับระบบเสียงดีมีคุณภาพอีกสาวชัยภูมิ รวมสร้างสรรค์ผลงานการแสดงปี 2561 กับพวกเราเหลียวตลอดกันมโหฬารแบนสุรินทร์สมองความสุขตัวนี้จากศิลปินหนุ่มศิลปินสาวประจำทีมงานน้องโกปรัชญาเด็กบ้านนาเรคคอร์ดน้องเมเมทาวีกันตระเปล่าพลึดมโหฬารเรียบเรียงเสียงประสานให้เสียงประสานไทยโดยอาจารย์บูมสาวกลางนับเวลาต่อจากนี้จงเมื่อสูงเกียรติของพี่น้องพบและสบัดผลงานการแสดงอย่างเต็มรูปแบบจากพวกเราได้ณโอกาสนี้ เชิญ รับ อยู่ในช่วงแรกขออนุญาตเปิดหัวโชว์วงเรียกน้ำย่อยครับ
ดีเจ ซุปเปอร์บิ๊กภูสิทธิ์มิวสิคออนทัวร์ อยู่ช่วงนี้ตรงนี้ด้วยกันแล้วกันครับขออนุญาตแนะนำสมาชิกในวงดนตรีเร็วตลอดการมโหฬารแบนด์สุรินทร์สุดยอดอาจารย์มือกลองครับเดินทางมาจากอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ คุณพี่กรณ์มโหฬารสุดยอดอาจารย์มือคีย์บอร์ดประจำทีมงานครับเดินทางมาจากอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์คุณพี่นุมโหฬารสุดยอดอาจารย์มือกีตาร์โซโล่สาวกระชากใจเดินทางมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ น้องบอมแบมมโหฬารสุดยอดอาจารย์มือกีตาร์ลายพิณลายแห่หวานๆเดินทางมาจากอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม น้องหมีมโหฬารสุดยอดอาจารย์มือเบสประจำทีมงานเดินทางมาจากอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์คุณพีนัทมโหฬารครับ และสุดยอดอาจารย์มือซอประจำทีมงานเดินทางมาจากค่ายลิเจ็คชาแนลคุณพิเจตพานุวัฒน์
โอ้นี่ที่ขาดที่ลืมไม่ได้มือแซกโซโฟนของประจำวงครับ พบกับอาจารย์สันมโหฬารครับ อายุย
มโหฬารแบนสุรินทร์ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักตรงนี้ด้วยก็แล้วกันครับ ขอบคุณประจำรถแห่มินิบัสมงคลซาวอำเภอกระสังขอบคุณลูกชาวนารถตู้ GT Sound Pro และที่สำคัญรถแห่ซุปเปอร์บิ๊กภูสิทธิ์นี่แหละฮะ
ยะ โอ้ย โอ้ย วันนี้ดีใจเป็นอย่างมากครับผมได้มาเที่ยว บ้านเกิดอาจารย์มือกลอง หลังจากที่เขาอพยพไปอยู่สุรินทร์ประมาณ3 ปี เขาได้เมียมาแล้ว4 คน ล่าสุดเมื่อคืนได้กระเทยเป็นแดนเซอร์ เสียสันส่งเสียงหน่อยแล้ว ขอบคุณที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกเราครับ ค่ำคืนนี้ก่อนที่จะพบจะเจอกับพี่ๆกล้วยหอมบรรจงศิลป์ครับ ช่วงกลางวันชมทีมงานกล้วยตากบรรลัยศิลป์ครับ แม่ไม้อำเภอบ้านนานส่งเสียงหน่อยแล้ว วันนี้ขอบคุณสำหรับน้ำดื่มตราปานังเสือครับ ในช่วงแรกขออนุญาต